โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย สูตรที่นำมาแนะนำนี้เป็นเพียงแนวทางในการลงทุนเท่านั้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่นนะคะ มาดูสถิติของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้สำหรับสูตรที่แอดใหม่จะมาแนะนำก็คือ สูตรเสียวหนึ่งตัวนะคะ วิ่งบน รูดล่างนะคะ เดี๋ยวสถิติของวันนี้ จากสูตรนี้ จะเล่นรูดอย่างเดียวได้หรือเปล่า เพราะว่าเล่นวิ่งบนรูดล่างทุนคือ สี่สิบเก้า บาทนะคะ แต่ถ้ารูดบนล่างตัวเดียวเนี่ย สามสิบแปด บาทเนาะ กำไรมันแตกต่างกันนะคะ ถ้าวิ่งรูดเนี่ยกำไรก็น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ถ้ารูดอย่างเดียว ก็กำไรมากกว่า ห้าสิบ นะคะ สำหรับสูตรที่จะแนะนำวันนี้ก็คือ สังเกตจากเลขนะคะ ในตำแหน่งของชุดบนและชุดล่าง ที่เป็นเลขพี่น้องนะคะ ที่เป็นเลขพี่น้องก็คือเลขที่มาเรียงกัน โดยไม่เว้นช่องว่าง ไม่เว้นเลขคู่เลขคี่นะคะ อย่างเช่น หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง ห้าหก แบบนี้ โดยให้เลขล่างสังเกตที่เลขล่างจะเป็นเลขที่มีค่าน้อยกว่าเลขบนนะคะ อย่างเช่นเลขล่างเป็น หก เลขบนเป็น เจ็ด จะหลักไหนก็ได้นะคะ เราจะนับเพิ่มไปหนึ่งตัว แต่ว่าแน่นอนว่าสูตรตัวเดียว มันย่อมไม่มาในรอบต่อรอบนะคะ โอกาสที่จะเดินก็ต้องย่อมมากกว่าสามรอบแน่นอน เพราะปกติเราเล่น สองตัวก็ห้ารอบนะคะ นี่หนึ่งตัวบนล่างก็ต้องห้ารอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิ่งบนรูดล่างก็จะลงทุนมากกว่าการเล่นบนหรือล่างรูดเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างในสูตรกันนะคะ อย่างที่บอกต้องสังเกตตัวเลขที่เป็นพี่น้องเท่านั้นนะคะ แล้วก็เลขล่าง พี่น้องของตัวล่างมีค่าน้อยกว่าเลขบนเสมอ อย่างเช่นในรอบที่สอง เลขพี่น้องก็คือสองกับสามนะคะ ที่มาเรียงกันแล้วเข้าตามสูตรก็คือ สองอยู่ล่าง สามอยู่บน ค่าของตัวล่างมีค่าน้อยกว่าเลขที่อยู่ตัวบน เราจะนับเพิ่มหนึ่งตัวนะคะ นับเพิ่มหนึ่งตัว สอง สาม ก็จะได้เท่ากับสี่ นำสี่ไปวิ่งบนรูดล่างนะคะ แต่ว่าห้ารอบเหมือนกัน วิ่งบนรูดล่างเข้าในรอบที่สี่นะคะ เข้าในรอบที่สี่ที่ตัวล่าง สเต็ปการทบต้องไปวางสเต็ปการทบ ใน แต่ละชุดแต่ละรอบเพราะว่า เลขบนก็จะต้องทบขึ้นไปแล้วก็กำไรก็ยังคงต้องมีอยู่ ครับ อ่าได้หนึ่งชุดเข้าในรอบที่สี่นะคะ ต่อไป บางครั้งพี่น้องอาจจะมาทั้งบนและล่างแบบนี้ก็จะได้หลายชุด ห้า หก ต่อไปก็เจ็ดนะคะ ห้า หก เจ็ดอันนี้เข้าที่หลักร้อยในรอบที่สามเราก็ชนะ มาในรอบที่สามนะคะ สูตรนี้ก็เป็นเพียงแนวทางในการลงทุน ถ้าคิดว่ามันตามหลายรอบเกินไปนะคะไม่ไหว ก็มาดูสถิติก่อนว่ามันเข้าในรอบที่เท่าไหร่มากที่สุด บ่อยที่สุด เราก็จะได้รอจังหวะในช่วงนั้นนะคะเพราะตัวเลขที่มาใน ลักษณะของ ทริคในสูตรนี้เนี่ยมันก็มาบ่อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น แปดแล้วก็เก้านะคะ แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์มาศูนย์บนนะคะ ในรอบที่สามก็ถือว่าผ่าน ตามสูตร ต่อไปรอบที่หกค่ะ สอง สาม นะอันนี้เราก็ได้ตัวเลขหลายชุดอยู่นะคะ สอง สาม สี่ เข้ารอบที่ห้าเลยรอบนี้ สองไปสามนะคะ ได้สี่เข้าที่เลขล่างมารอบห้าก็ยังถือว่า อยู่ ยังไม่มีรอบที่หนึ่งถึงสามเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น อ๋อมีค่ะจะมีรอบสาม สี่ ห้านะคะที่เก็บสถิติมาตอนนี้ถึงรอบหกก็ยังเดินอยู่ แล้วก็จะ เลื่อนไป ให้เป็นตัวเลขที่เข้าตามสูตรนะคะเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้น ตำแหน่งไหนก็ได้เนาะ อย่างนี้ก็คือศูนย์กับหนึ่งค่ะก็จะได้สองคือนับเพิ่มขึ้นไป ได้เท่ากับสองตอนรอบนี้มีเด้งหนึ่งรอบค่ะคือวิ่งบนและลูดล่างก็เข้าทั้งสองตัว มาในรอบที่สี่นะคะเป็นรอบที่สี่ เราจะดูในลักษณะที่เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเหมือนที่แอดบอกแปด เก้านะคะ แปดมาเก้าก็คือศูนย์ แปด เก้า ศูนย์เข้าที่เลขล่างอันนี้รอบนี้เป็นรอบแรกนะคะ ที่เข้าในรอบที่สอง ต่อไป เห็นไหมคะว่าตัวเลขมันก็มาบ่อยมากศูนย์ หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นเราก็จดสถิติตัวเลข ที่ได้ตามสูตรนี้นะคะสูตรไหนที่มัน สามรอบแล้วยังไม่มาเราก็ อาจจะเริ่มลงรอบสี่รอบห้าได้เลยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สองก็เข้าที่ รอบที่สาม นะคะเข้าที่เลข ตัวบนสิบบนนะคะ ต่อไป ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเลขตามสูตรนี้ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ หนึ่ง ก็จะได้สอง ก็เข้าในรอบแรกในหลักร้อยก็ยังถือว่าได้เพราะว่าเราเล่น วิ่งบนรูดล่างนะคะ ต่อไปเรามาดูในรอบปัจจุบันบ้างนะ รอบ วันนี้เล่นยากนิดนึงนะคะ ก็เลย หาสูตรใหม่ๆตาม ที่ขอให้แอดช่วยดูเลข เสียวตัวเดียวให้หน่อยนะคะ ก็เลยนั่งดู ตัวเลขแล้วก็มา แนะนำกันเผื่อว่าจะสนใจและ นำไปใช้ได้นะคะ รอบนี้ก็จะเป็นเจ็ดกับแปด เจ็ด แปด เดินหน้าหนึ่งเป็นเก้านะคะ ก็เข้ารอบนี้เลยเป็นรอบแรก ต่อไปรอบนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็เข้าเลขล่างนะคะ สอง สาม ต่อไปรอบนี้ ห้า หก ได้สองชุดนะคะ ล้างข้อมูลนิดนึง ชุดแรกก็คือ สอง สาม สอง เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้เราถึงรอบที่เท่าไหร่ละ โอเค รอบนี้นะคะ สามสิบเก้า มีสองชุด สอง สาม นับได้สี่ ก็เข้ารอบนี้เลยค่ะ เป็นรอบแรก ต่อไปก็ห้ากับหก ห้า หก ก็เจ็ด ก็เข้ารอบนี้เหมือนกันนะคะ เป็นรอบแรก ทีนี้ให้เราลองสังเกตว่าถ้ามันเป็นตัวเลขพี่น้องที่จับคู่ได้สองชุดแบบนี้ เมื่อกี้ตัวแรกเราได้สี่ ตัวที่สองเราได้เจ็ด แล้วก็มาในรอบแรกเลย อาจจะลองลากสักหนึ่งชุดนะคะ ห้าสิบสี่ บาท อีกสักตัวหนึ่งนะคะ ติดไว้ เดี๋ยวมาดูว่าชุดอื่นจะมีอีกหรือเปล่านะคะ กรณีที่ตัวเลขมาเรียงกันแบบนี้แล้วลากแตกนะคะ ก็ขอให้เป็นเลขพี่น้องที่มาเรียงกันในลักษณะที่เพิ่มขึ้นมาทางฝั่งของ สามตัวบนนะคะ รอบนี้นะคะ เก้าศูนย์ ก็จะได้หนึ่งค่ะ หนึ่งมาทั้งบนและล่างนะคะ เด้ง ต่อไปก็รอบนี้เหมือนกันค่ะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ก็หนึ่งค่ะ เข้าที่ล่างอีกนะคะ เข้าที่ล่างมา ต่อไป แปดเก้า อ่า ลองดูชุดนี้นะคะ เอาใหม่แอดขอเลื่อนขึ้นมานิดนึง รอบนี้ รอบนี้จะมีตัวเลขที่เรียงกันได้อยู่สองชุด เหมือนที่ที่แอดบอกว่าเราควรจะจับตัวเลขลากดีไหม มาดูรอบนี้ค่ะ เอาชุดที่หนึ่ง หก เจ็ดค่ะ จะได้แปด แปดมาไหม แปดมารอบนี้เป็นรอบที่สองนะคะ ต่อไปอีกชุดหนึ่งก็คือ แปดเก้า แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ เห็นไหมคะ มันลากแตกจริงๆด้วยเนาะ ก็เข้าที่ศูนย์มาหลักร้อยนะคะ แล้วก็แปดก็มาหลักนี้ อันนี้ฝากทริคพิเศษสำหรับคนที่ติดตามแอดมาจนถึงนาทีนี้ นะคะ ก็ลองสังเกตดูว่าตัวเลขที่มาเรียงกันพี่น้องแบบนี้จับได้สองชุดลองลากแตกดูนะคะ ตอนนี้เข้าสองรอบแล้ว ต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ก็จะได้สามนะคะ เข้าที่หลักร้อยในรอบที่สองผ่าน ต่อไปเรามาดูตัวเลขในรอบถัดไป ที่เข้าตามสูตรนะคะ ชุดนี้ได้หนึ่งชุดค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็จะเป็นสามนะคะ เข้ารอบนี้มาเด้งเลยบนล่างนะคะ เข้าเด้ง บนล่างนะคะ ดูจากหลัก ดูจากสองตัวล่าง แล้วได้เลขพี่น้อง ฝั่งนี้ได้หนึ่งนะคะ ฝั่งนี้นับเพิ่มในตำแหน่งที่ตัวบนจะต้องมากกว่า มีค่ามากกว่าตัวล่าง นะคะ ก็เข้า ต่อไปตัวนี้ก็มาค่ะ หก เจ็ด ก็จะได้แปด ก็เข้าที่รอบนี้นะคะ ต่อไปมาดู สอง สาม สอง สาม ก็ได้สี่นะคะ ก็มาค่ะ สอง สาม ได้สี่มา ต่อไปตามสูตรนี้มีอีกหรือเปล่านะคะ ก็ยังไม่มีนะคะ ปิดสูตรที่รอบที่ห้าสิบแปด แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีตัวเลขที่จะเดินได้ในสูตร วิ่งเสียวนะคะ วิ่งบนรูดล่างเสียวหนึ่งตัว วันนี้มีมาฝากสำหรับทริคนี้ แต่ว่า อของวันพรุ่งนี้จะใช้สูตรนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องลองเก็บสถิติดูก่อนนะคะ ยังไงฝากทริคพิเศษด้วยว่าถ้าพี่น้องมาเรียงกัน ได้สองชุดในรอบเดียวกัน ก็ได้ตัวเลขอย่างไรนำไป ลากดูนะคะ วิธีการลากอย่างเช่นในรอบนี้ เช่นในรอบ รอบนี้เมื่อกี้นี้นะคะ หก เจ็ด ได้แปดนะคะ แปด เก้า ได้ศูนย์ เราก็ลากตั้งแต่แปดศูนย์หนึ่งค่ะ แปดศูนย์หนึ่ง จนถึง แปดศูนย์เก้า นะคะ ซึ่งในนี้มันก็จะมีแปดศูนย์สองด้วย แปดศูนย์สอง แล้วเราก็เขาเรียกว่า ใส่ไปที่หกกลับนะคะ ก็คือสามชุดตรงเลย มันจะมีทั้งหมดห้าสิบสี่ตัว ตัวเลขก็คือลงทุนห้าสิบสี่บาท ถ้าเราถูกโชคดีก็จะได้ แปดร้อยห้าสิบนะคะ ก็กำไรเลย เจ็ดร้อยกว่าบาท เกือบเกือบแปดร้อยนะคะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในวันถัดไป แล้วก็อย่าลืมว่า บางครั้งเราอาจจะตั้งเป้าสูงเกินไป เล่นทั้งวันนะคะ เจอรอบหลุดก็น็อกแล้ว นะคะ ยังไงก็นิดหน่อยก็ยังถือว่ามีกำไร มากกว่าการที่เล่นไปเรื่อยๆ เล่นทั้งวันสุดท้ายกลับมาที่ทุนเท่าเดิม หรืออาจจะลดไปอีกก็ได้นะคะ ยังไงก็อย่าคิดว่าเราจะโชคดีเสมอไป ให้เราคิดในแง่ลบไว้นิดนึงว่าเราอาจจะไม่โชคดีเสมอไปหรอกนะ นะคะ จะได้ เล่นด้วยความไม่ประมาทนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ